โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเปิดของรางวัลนะครับ รอโหลดเข้าเกมแป๊บหนึ่งเนาะ ก็สำหรับของรางวัลใน โหมดมวยปล้ำนะครับ สนามมวยปล้ำเนาะ ก็จะถูกส่งเข้ามานะครับ ไปไหนแล้ววะ นี่ครับ จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญสังเวียนเนาะ 340 เหรียญ สำหรับใครที่ผ่านระดับสูงสุดนะครับ หรือ 44,400 แต้มนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลย แล้วเราก็รับมาครับ นี่เลยของรางวัลที่ได้นะครับ สำคัญที่สุดก็คือตรงเหรียญนี้นะครับ ก็โหมดนี้สำหรับผู้เล่นใหม่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วยสนับสนุนผู้เล่นใหม่ได้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับของรางวัลนะครับ อาจจะแลกไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับใครที่ กำลังดูอยู่นะครับ ว่าแลกอะไรคุ้มนะครับ ก็คลิปนี้ จะมาบอกอีกทีนะครับ อันแรกเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ สำหรับใครที่เลเวลสูงๆหรือมีครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงก็เลเวลตันหมดแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ จะว่าแลกกล่องนี้ก็คุ้มอยู่นะครับ ไม่ก็ลูกแก้วนะครับ เพราะว่ายังไงแต้มก็เหลือนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ที่ดันได้ถึง 200 แต้มนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ ต้องรออาทิตย์ต่อไปนะครับ เพราะว่ารู้สึกจะอยู่ 2 อาทิตย์หรือเปล่า แต่สำหรับใครที่ลงผ่านนะครับ ก็มีเพื่อนช่วย support อะไรประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ขี่ legend หรืออาวุธนะครับ หรือไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะครับ ผมแนะนำให้เลือกสัตว์ขี่มานะครับ สัตว์ขี่นะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ อาชาเพลิงนะครับ อาชาเพลิงนะครับ หรือม้าไฟนั่นเองที่เรียกกันเนาะ หรือพยัคฆ์เกาะนะครับ 2 ตัวนี้เป็นตัวที่ทำลงดันได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับตัวอื่นนะครับ เป็นสาย PVP เนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิทักษ์แห่งขุนเขาหรือกวางนั่นเอง หมีแพนด้าประมาณนี้นะครับ แต่หลักๆคือถ้าใครเปิดได้อาชาเพลิงนะครับ คือใช้ได้ยาวๆนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังใช้อยู่เนาะ เจ้าตัวนี้เลย เห็นในกลุ่มเปิดได้กันเยอะนะครับ ถ้าได้มาจะเพิ่ม critical 50 เลยนะครับ เวลาลงดันเราจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ สำหรับอาวุธกับสัตว์เลี้ยงนะครับ คือ ถ้ามองในการไกลนะ ผมว่าสัตว์ขี่ดีกว่านะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ล็อกอินเราก็ได้ราชันเตโชอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ สำหรับลงดัน ใช้ลำโพงไปก่อนนะครับ ก็จะมี Home Theater นะครับ Studio แล้วก็อันเล็กๆอยู่ไหนไม่รู้ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธลงดันนะครับ สำหรับใครมีก็ถือว่าโชคดีนะครับ แนะนำให้แลกสัตว์ขี่ดีกว่านะครับ ช่องอื่นแนะนำเป็นไงไม่รู้นะครับ แต่ช่องผม แนะนำเป็นสัตว์ขี่นะครับ ถ้ามองการไกลเนาะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ เปลี่ยนแบบ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับ แต่สำหรับเราที่เป็นผู้เล่นยุคแรกๆครับ ค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนทีนี่ลำบากเหมือนกันนะครับ สำหรับ กิจกรรมโหมด สงครามมือปืนนะครับ ใครที่ถามเข้ามาเนาะว่า สัตว์เลี้ยงช่องสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ ปลดล็อกยังไง นี่ครับ ช่องแบบนี้นะครับ ปลดล็อกยังไง ตอบเลยว่าใช้กุญแจครับ กุญแจหาได้จากไหน หาได้จากร้านค้าทั่วไปเลยครับ หรือจะมาแลกในตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ได้เศษกุญแจตรงนี้นะครับ รู้สึก กุญแจสีฟ้าต้องใช้ 60 หรือ 90 ดอก นี่แหละครับ 75 ดอกครับ เขาเขียนบอกอยู่เนาะ 75 ดอกนะครับ รวมเป็น 1 ดอก สามารถปลดล็อกช่องเล็กๆได้ 1 ช่องนะครับ สำหรับกุญแจทองนะครับ สะสมให้ได้ 150 นะครับ เพื่อ รวมเป็น 1 ดอกนะครับ สามารถปลดล็อกช่องใหญ่ได้ 1 ช่องนะครับ ช่องใหญ่ก็จะมีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แนะนำให้เก็บให้ได้ 4 ดอกนะครับ ถ้าปลดแล้วคุณก็จะสบายนะครับ สำหรับช่องเล็กนะครับ ก็ภารกิจมาก็แลกไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมมีเกินตั้ง 8 ดอกครับ <laughs> คือเกินเยอะมาก โอเค เพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแลกปีศาจทักษะไฟนะครับ สำหรับใครจะแลกอะไรไม่รู้นะครับ สำหรับผมจะแลกปีศาจไฟทักษะนะครับ แล้วก็ปีศาจน้อยทักษะนะครับ สำหรับใครที่ สำหรับตัวสีม่วงยังไม่เต็มนะครับ แบบนี้เนาะ ส่วนมากจะเป็นตัวธาตุแบบนี้นะครับ แลกมา1ตัวเสร็จแล้วก็ ใช้พวกธาตุสีม่วงตรงนี้อัพ skill นะครับ เพราะว่าในร้านค้าค่อนข้างแลกยากนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ยังอัพไม่เต็มนะครับ พวกนี้เนาะ ก็สามารถใช้ตัวม่วงได้นะครับ สำหรับตัวสีทองนะครับ ถ้าจะใช้เนาะ นี่ครับ ต้องใช้ระดับสีทองแบบนี้ครับ จะขึ้นอัพ skill แบบนี้ครับ ถึงจะอัพได้เนาะ อัพ skill ตรงนี้นะครับ ดาวช่อง โจมตีของผมยังขาดเลเวลของ skill อยู่นะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมขาดอ่ะ ขาดต้านทานไฟกับเลเวล skill นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัพเลเวลตรงนี้แล้วกันนะครับ 17 เป็น 18 เนาะ ทำไมผมถึงขาดเยอะหรอ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ เขาไม่มีให้สุ่มนะครับ ได้มา1ตัวนะครับ skill ยังแบบง่อยๆอยู่เลย ก็จะมาอัพชูชาคุแล้วกันนะครับ ถามว่า อัพดีไหมก็ ดีอยู่นะ เจาะเกาะ จะมา รอเลเวลเต็มนะ ผมจะมารีวิวตรงนี้เนาะ เมื่อ skill level เต็มนะครับ รอบ action ได้ทันทีหลังฟื้นคืนชีพนะครับ ตอนนี้วิธีอัพเลเวลนะครับ ตอนนี้เลเวล skill อยู่ที่ 2/5 นะครับ skill เลเวล skill 1เต็มไปแล้วนะครับ เขาจะไม่ไปอัพ skill 1นะครับ เขาจะมาลง skill 2แทน ขั้นตอนการอัพนะครับ ขั้นแรกเราต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ปลดล็อกเลย เสร็จแล้วคลิกไปที่ตัวเรานะครับ ตัวที่เราจะอัพนะครับ เห็นนะ หรือว่าเราอัพเกนบุดีวะ ถ้าลง skill 2ก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้าลง skill 1นี่แบบเหงาเลยนะ แต่เขาได้ลดอัตรา critical เป้าหมาย 55% นะครับ ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้าม ยิงติดขี้ยากนะครับ สองจิตสองใจเนาะ ใจก็อยากทำดาวตรงนี้ให้เต็มนะครับ โอเค อัพเกนบุแล้วกันครับ ภาวนาให้ลง skill 2แล้วกันนะครับ <laughs> ให้ดูไปเลยว่ามันมีโอกาสลงนะครับ เราเลือกไม่ได้เนาะว่าจะอัพลง skill ไหนนะครับ 1 2 3 อัพไปเลย skill ไหน โอ้โห skill เกลือ โอเค โอเค โอ้โห เรียบร้อยฮะ ลง skill แรกนะครับ ทำลายเกราะทำให้การโจมตีรอบนี้เพิ่มการลดความเสียหายของคุณ 22% ฮะ เฮ้ย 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 เพิ่งเห็น ถ้ากด skill นี้ใส่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามจะยิงเราเบาลงเหรอ เอ้ย เพิ่งเห็น อันนี้ skill นี้เพิ่งเห็น เพราะปกติอ่านแต่ skill โล่กระดองนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับของรางวัลในโหมด สนามมวยปล้ำนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผมขอดองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากิจกรรมยังไม่หมดเนาะ อาทิตย์นี้ยังลงได้อยู่นะครับ วันจันทร์หน้าของพวกนี้ก็จะรีนะครับ ได้มาอีก 340 เหรียญนะครับ ก็จะได้ 400 กว่าเหรียญนู่นแหละ <laughs> แล้วเราค่อย รู้สึกว่าจะแลกได้ครั้งเดียวนะครับสำหรับปีศาจตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้มาอาทิตย์หน้าเนาะก็จะมาสุ่มพวกนี้ให้ดูนะครับ ไอ้ที่ผมไม่มีก็จะมีแพนด้านะครับ สัตว์ขี่ผมไม่มีแพนด้าเนาะ สัตว์เลี้ยงผมไม่มีนกฮูกกับภูตพฤกษานะครับ สำหรับอาวุธ ผมมีหมดแล้วเนาะสำหรับอาวุธผมขอไม่สุ่มแล้วกันนะครับผมขอจะเป็นสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับสำหรับ ของรอบหน้านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของรางวัล ในโหมดมวยปล้ำนะครับถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับผู้เล่นหลายคนครับ อ้าวผิดที่ <laughs> จำกัดการเล่นนะครับ เนี่ยครับสนามมวยปล้ำอยู่ตรงนี้เนาะ วันนี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ